ตำรับยา ในคัมภีร์มุจฉาปักขันธิกา มีอยู่ 4 ตำรับด้วยกันดังนี้
1
ยาแก้น้ำปัสสาวะขาวข้นดังน้ำข้าวเช็ด ประกอบด้วย การบูร เทียนดำ อำพัน ผลเอ็น หัวแห้วหมู ขิงแห้ง ยาทั้งนี้ หนักสิ่งละเสมอภาค
วิธีทำ
คือบดเป็นผง รับประทาน ครั้งละ 1 ช้อนชา วันละ 2 เวลา ก่อนอาหารเช้าเย็น ละลายน้ำสุกเป็นน้ำกระสาย โดยมีแก๊กจำยาดังนี้ กาดำ พันเอ็นหมู กับขิงแห้ง
2
ยาแก้น้ำปัสสาวะสีเหลืองดังน้ำขมิ้น ประกอบไปด้วย ดอกคำไทยหนัก 2 บาท เทียนดำหนัก 1 บาท ลูกสมอไทย มหาหิง รากเจตมูลเพลิงแดง สารส้ม สุพรรณฐานแดง หนักสิ่งละ 1 สลึง วิธีทำ คือบดเป็นผง รับประทานครั้งละครึ่งช้อนชา วันละ 2 เวลา ก่อนอาหารเช้าเย็น ละลายน้ำมะนาวเป็นกระสายยา โดยมีแก๊กจำตัวยาดังนี้ หมอเจตไปสุพรรณ มหาส้มดำ ดอกคำไทย
3
ยาแก้น้ำปัสสาวะสีแดงดังน้ำฝางต้ม ประกอบไปด้วย หัวแห้วหมู รากมะตูม เทียนดำ รากเสนียด ใบสะเดา รากอังกาบ ผลเอ็น โกดสอ เกลือสินเทา หนักสิ่งละ 2 บาท วิธีทำ คือบดเป็นผง ใช้รับประทานวันละ 2 เวลา ก่อนอาหารเช้าเย็น ละลายน้ำอ้อยแดง เป็นน้ำกระสายยา โดยมีแก๊กจำคือ หมูตูมเค็ม เอ็นสอดำ ใส่รากเสนียด ห่อใบสะเดา ผูกรากอังกาบ ยาตัวที่ 4 คือยาแก้น้ำปัสสาวะเป็นสีดำ ดุจน้ำครามหรือน้ำครำ ประกอบไปด้วย รากหญ้านาง เถาวัลย์เปรียง รากกระทุ้งหมาบ้า ฝางเสน หัวแห้วหมู หญ้าชันนากาศ แก่นขี้เหล็ก รากตะไคร้หางนาค ขมิ้นอ้อย ไพล รากหนามรอบตัว รากหวายขม หนักสิ่งละเสมอภาค วิธีทำ คือต้ม 3 เอา 1 รับประทานครั้งละ 1 ช้อนโต๊ะ 3 เวลาก่อนอาหาร ละลายน้ำสุกเป็นน้ำกระสายยา โดยมีแก๊กจำยาคือ นางหมูหมา หางนาครอบตัว ขมไพรวัน ขี้เหล็กอ้อยชันนากาศ
ต่อไป